ดูปฏิบัติการไล่ล่าขบวนการค้ายาเสพติดที่คุณพลวัตบอกนะคะ จับได้ตั้งแต่รายเล็กไปจนถึงรายใหญ่ก็คือหัวหน้าขบวนการที่ล่าสุดตอนนี้ได้มีการออกหมายจับแล้ว เป็นการปฏิบัติงานของชุดปฏิบัติการปราบปรามพิเศษจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ที่ร่วมกับชุดปราบปรามยาเสพติดภูธรจังหวัด เรียกว่าทำงานกันแบบข้ามวันข้ามคืนนะคะ ตั้งแต่พื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราไปถึงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ให้มันลงรถก่อนให้มันลงรถก่อนให้มันลงรถยืนรอก่อน
นี่เป็นภาพเหตุการณ์นะคะ ขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปชาร์จตัวนายไพรุษหรือว่ากุ๋ยงามขำ หลังจากที่นายอเนกบุญยืดผู้ต้องหาค้ายาบ้าซัดทอดค่ะ ว่ารับยาบ้ามาจากนายกุ๋ยที่จังหวัดสมุทรปราการ เจ้าหน้าที่ก็เลยร่วมกันวางแผนให้นายกุ๋ยมาพบที่หน้าบริษัทแห่งหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรมเวลโกรจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อขอซื้อยาบ้า พอมาเวลานัดหมายนะคะนายกุ๋ยก็ขี่รถจักรยานยนต์มาพบ เจ้าหน้าที่ก็เลยบุกเข้าไปชาร์จตัว โดยจากการค้นตัวพบยาบ้า ยี่สิบสี่ เม็ดค่ะ
ครับจากนั้นนายกุยก็ซัดทอดต่อนะครับไปยังนายประกิตหรือว่าโต้งทองคำเจ้าหน้าที่จึงวางแผนติดต่อกับนายโต้งเพื่อขอซื้อยาบ้าอีกจำนวนสองร้อยเม็ดนัดกันนะครับให้ส่งมอบยาบ้าที่บริเวณศาลานั่งเล่นภายในวัดหอมศีลที่จังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยแหละครับเมื่อเวลานัดหมายมาถึงนายโต้งก็กลับให้นายนเรศหรือว่าแชมป์ผู้หลำมาส่งมอบยาบ้าให้แทนเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเข้าไปชาร์จตัวนายแชมป์พร้อมกับค้นตัวพบกับยาบ้าจำนวนสองร้อยเม็ดครับ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่านายนเรศนั้นให้การค่ะ ว่านายโต้งอยู่ที่กระต๊อบข้างบ่อกุ้งเจ้าหน้าที่ก็เลยบุกเข้าไปจับกุมตัวทันที แต่ว่านายโต้งไหวตัวนะคะ กระโดดหน้าต่างกระต๊อบหลบหนีไปพร้อมกับพวกอีกหนึ่งคนเจ้าหน้าที่ก็ไล่ล่าตัวนายโต้งใช้อาวุธปืนยิงข่มขู่ค่ะ
ครับสอบสวนเนี่ยนะครับตรวจสอบโดยรอบก็พบกับห่อยาบ้าครับจำนวน หนึ่งร้อย หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ เม็ดนะครับที่นายโต้งแล้วก็พวกได้โยนทิ้งไว้จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้เดินทางไปตรวจสอบยังบ้านพักของนายโต้งที่ไม่ไกลจากจุดที่เกิดเหตุก็พบกางเกงเปื้อนโคลนที่นายโต้งเขาใส่แล้วก็วิ่งหลบหนีแล้วก็มีร่องรอยการอาบน้ำเพื่อล้างเนื้อล้างตัวที่เปื้อนโคลนแต่เมื่อสอบถามญาติพี่น้องที่อยู่ในบ้านนะครับทุกคนก็ให้การปฏิเสธบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นทั้งสิ้นครับ
ยาเสพติด จังหวัดฉะเชิงเทรา ถ้าอย่างนั้นผมออกหมายจับแล้วไม่คุยกันแล้วนะ
เนี่ยแหละค่ะก็เป็นอย่างเสียงที่คุณผู้ชมได้ยินเมื่อสักครู่นะคะล่าสุดในวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ออกหมายจับนายโต้งแล้วถือว่าเป็นการปฏิบัติงานที่แข็งขันนะคะแล้วก็ โอ้โหหวัดหน้าหวัดเสียวแต่ว่าเจ้าหน้าที่ทำงานกันอย่างจริงจังจนสามารถที่จะรวบขบวนการค้ายาเสพติดได้ตั้งแต่เรียกว่าต้นทางนะคะไปจนถึงปลายทางรายย่อยเล็กๆด้วย
ครับ อืมใช่นะครับก็ขยายผลนะครับที่สำคัญต้องชื่นชมผู้สื่อข่าวของเราด้วยเกาะติดทุกสถานการณ์มาฝากคุณผู้ชมเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ครับไปต่อกันที่อีกหนึ่งคดียังคงเป็นเรื่องของ